สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนา อ่างวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบแปด กันก่อนเนาะ ผลสรุปของวันที่ สิบแปด นะ แอดก็ได้สรุปไปแล้วเนาะรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ อ่า รอบนี้ก็สรุปแล้วก็ให้ตัวใหม่เนาะ แอดให้เด่นไปที่ ห้า สี่ เก้า วิ่งรูดที่ เก้า เนาะ อ่า ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น ผลที่ออก หก ตัวก็คือ เจ็ด เก้า เจ็ด หก สี่ สอง นะคะ แอดสรุปทั้ง หก ตัว ห้า ตัว แล้วก็ อ่า สี่ ตัว ส่วน สาม ตัวบนเหมือนกันเนาะ พี่น้องจ๋า แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะ แอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ อ่า ผลที่ออกนะคะ ล่างของ หก ตัวก็คือ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แอดให้วิ่งรูดที่ เก้า นะคะ เด่น เก้า เข้าตัวเน้นเข้าตัวกลับนะคะ เจ็ด เก้า เนาะ อ่า ออก เจ็ด เก้า แอดมี เก้า เจ็ด นะคะ ส่วนล่างของ ห้า ตัวก็คือ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ก็เข้าตรงๆเนาะ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เด้งๆนะคะ เข้าทั้ง หก ตัว ห้า ตัวเนาะ อ่า ตามนี้นะคะ ส่วนล่างของ สี่ ตัวก็คือ เจ็ด หก มาแบบกลับหัวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนบนเนาะ หก สี่ สอง อ่า ตัวเด่น สี่ มานะคะ แต่ว่าดูตัวที่แอดให้กัน เอา สี่ ศูนย์ กับ สี่ สาม มา สี่ สอง เนาะ พี่น้องจ๋า อ่า อันนี้ส่วนแนวทางเลขทูปน้องแมวเนาะ ที่แอดลงในกลุ่มนะคะ แล้วก็แอดให้ชุดโค้งสุดท้ายให้ดูเลขทูปเนาะ แต่ว่าตอนให้ดูชุดโค้งสุดท้ายแอดไม่ได้ตัดให้เนาะ ตอนที่ยังไม่ตัดให้นะคะ อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเนาะ เลขทูป เจ็ด เก้า เจ็ด อ่า แอดก็ตัดให้ทั้งกลับหัวนะคะ มาทั้งสองนะคะ ล่างของเก้าตัว ล่างของหกตัว แล้วก็ล่างของ อ่า ห้าตัวนะคะ พี่น้องจ๋า เลขทูปน้องแมวปังทุกงวดเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ สำหรับแนวทาง อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สำหรับแนวทาง อ่า หวยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณได้ยังไง แล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี แบบนั้นเนาะ อ่า มาดูกันนะคะว่าตัวเด่นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่า สำหรับตัวเด่นเนาะ อ่าตัวเด่นแอดก็จะมีหกนะคะ มีหกมีแปดแล้วก็มีสามนะคะพี่น้องจ๋ามีหกมีแปดมีสามแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่ หกนะคะวิ่งรูดที่หกแต่ถ้าใครไม่ชอบหกเนาะ อ่าสามารถนำแปดกับสามไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดมีชุดกันของแปดกับสามให้อย่างละสองคู่นะคะ อ่าหกก็จะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะอาจจะงงเนาะไม่รู้ว่าจะตามสูตรไหนนะคะอ่าดูก่อนก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะ อ่าหกห้าหกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวชุดกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับกันของแปดเนาะแอดก็จะให้กันที่แปดห้า แปดเก้า อ่ะ ส่วนกันของสามแอดจะให้กันที่สามศูนย์ สามเก้านะคะ อ่ามาดูตัวที่แอด เน้นกันนะคะพี่น้องจ๋าว่าจะตรงใจกับพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะคะ สำหรับหกที่แอดชอบเนาะ ก็มีหกสองนะคะ หกสาม หกห้า หกหกนี่มากหลายได้พี่น้องหกหก หกหกกับหกสามนี่แอดชอบมากนะคะ หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะอ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอ่า พี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ